ทุกคนเลยผมนี่ผมจะมาสุ่มกาชาเก้าร้อยรูบี้เป็นครั้งที่สองครับผม
เกลือ
มาดูว่าจะเกลือหรือเปล่า
เกลือ
แล้วถ้ากดเจ็ดครั้งบาทเจ็ดบาทนะครับผม
กดเกลือ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกดครั้งที่เจ็ด ว่าได้สักตัวไหมถ้าไม่ได้กูเริ่มใหม่บอกเลยลบไปที ลบไปดี
ไม่ได้กูบอกไม่ได้
ลบไปดี
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
กี่เพชรอ่ะ
ปุ๊บ โอเคกูเกลือ
ครั้งสองครั้งสอง
โอเคครับผมเกลือ
ครั้งที่สอง
แม่งเอ้ยไอ้นี่มันดวงซวยจร
ครั้งที่สองิ
งๆกบขึ้นปุ๊บกดปั๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
มึงส่งกี่เพชรวะ
Line Ranger ยังไม่เปิดเลยสองพันสองร้อย
มารอบท้าย ฮึบกดอ้าปาก
ไม่ใส่ตัววะเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วเว้ย โอเคโอเคคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับเกลือวันนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ